สวัสดีครับ ผมมาร์คพลวัตครับ
สวัสดีครับ ผมจิมอะคูสติกไทยครับ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ปีเตอร์สันสุขุมวิท 26 นะครับ
ครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ร้านปีรสันนะมาพบกับกีตาร์แบรนด์ high-end นะ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะเรียกว่าถ้าพูดถึงช่างฝีมือดีเนี่ยอาจจะติด
ครับผม ใช่
top five เลย
อ่า
นะครับ ยี่ห้อนั้นก็คือยี่ห้อ Lowden
ครับผม
นะครับตัวนี้เนี่ย body เนี่ยจะเป็นทรงที่ค่อนข้างจะมีขนาดนิดหนึ่ง
อ่าครับผม
เพราะว่าต้องการ
ใช่
เสียงที่มันแบบ big boom หน่อย
ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะอันนี้
นะครับชื่อรุ่นนะครับ
Lowden รุ่น F35 นะครับผมไอ้หน้านี้ก็จะเป็นSinger Redwood นะครับ
นะครับ
สีก็จะออกแดงๆนิดหนึ่งตามชื่อไหมฮะ อันนี้ก็จะมีความ grain ก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะ สวยเลยตัวนี้
แล้วก็มาที่
ใช้ได้ครับผม
back side
ครับผม
นะครับ back side เนี่ยเป็นมาดากัสการ์ rosewood นะครับมาดากัสการ์เนี่ยก็เรียกว่าถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับ Brazilian
ครับผม
นะอยู่ในระดับ range ราคาประมาณเดียวกัน คือเป็นไม้หายากราคาสูง กีตาร์ระดับ high-end ก็จะนิยมใช้มาดากัสการ์กันนะครับ ลายมันเนี่ยมันจะมีความจัดจ้านหน่อย เห็นไหมว่าสีของมันวิธีการวิ่งลายของมันอ่ะมันจะมีความแบบดุดันหน่อย
ใช่ ตรงตั้งแต่ตรง head plate เลย head plate นี้ก็จะเป็น ebony นะครับผมดำสนิทแล้วก็มี inlay เป็น Lowden ข้างบนตัวนี้เรียบๆครับผมสไตล์ Lowden แล้วก็เริ่มแต่หัวก็ข้างหลังก็จะเป็นลูกบิดนะครับ ลูกบิดตัวนี้ก็จะใช้เป็นโกโตะนะครับ สีทอง อันนี้เป็นรุ่น 510 ครับผม แล้วก็ตรงที่จับตัวนี้ที่หมุนก็จะเป็นสีดำนะฮะ เป็น ebony เหมือนกัน ใช่ โอเคครับ แล้วก็ต่อมาที่เห็นตรงคอนี้เลย อันนี้ก็จะมีเส้น อันนี้มันจะเป็นไม้ 5 ชิ้นนะฮะ จะไม่ใช่เส้นเฉยๆ ก็จะเป็นวิธีการทำของ Lowden ของเขาที่แบบว่ามันจะเพิ่มคอให้แข็งแรงขึ้น fingerboard นะ fingerboard นี่ก็จะเป็น ebony เหมือนกันนะครับ ดำสนิท
แล้วมีเดินขอบอะไรไหม
เดินขอบเป็น
เหมือนไม้ไอ้เมเปิลนะ
ไม้เมเปิลฮะ เส้นขาวๆ รอบๆ
โอเค
fingerboard ขอบๆนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็มาที่ตรง body ก็จะมี rosette อันนะอันนึงเป็น abalone นะครับผม ครับ มาดูกันที่ส่วนตรงขอบนะครับ ก็คือตรง binding เนี่ย มันก็จะเป็นเมเปิลผสม rosewood นะครับ ครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมพูดตรง saddle ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอดีเห็นอยาก อันนี้ก็อยากสงสัยอยากถามพี่จิมว่ามันต่างยังไงกับแบบ saddle ที่มันปกติเรียบ
อ๋อโอเคจริงๆจะเป็นแบบเรียบๆแบบปกติเนี่ยก็ได้แท่งเดียวเลย
ๆครับผม ครับผม
หรือจะเป็นแบบสองแท่งเขาเรียกว่าแยกกันอ่ะ อาจจะได้แบบแยก
ฮะ ครับผม
ก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เทคนิคของการทำแต่ในทางเทคนิคเขาเชื่อกันว่า ถ้าแยกเนี่ย intonation เนี่ยจะแม่นยำกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิคนะแต่คราวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทำเช่นนี้ก็อาจจะไว้ตอบสนองคนที่หูดีๆหูเทพอ่ะ
อ่าฮะครับผม
แต่ถ้าเราไม่ถึงหูขนาดนั้นอ่ะบางครั้งเราเล่นเนี่ยเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเฮ้ย แยกหรือไม่แยกดีกว่ามันโอเคทั้งหมดขออย่างเดียวที่สำคัญเลยคือวัสดุที่ทำ
อ่า
ขึ้นรูปมาเป็น saddle เนี่ยขอให้มันเป็นเกรดที่ดี
อ่า
เพราะถ้าเกรดไม่ดีเนี่ยหางเสียงเนี่ยมันจะพร่า
แล้วมันก็จะ
เวลาเล่นไปเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะเวลาเราเล่นแรงๆนะถ้าเกิด
ครับ
saddle คุณภาพไม่ดีนะท่านผู้ชมนะเราจะรู้เลยว่าเสียงเนี่ยมันพร่ามันไม่ชัดพอบอกว่าเราเล่นเนี่ยเราจะนึกถึงทรง F เป็นอันดับต้นๆก่อนนะครับก็เป็นทรงสเกลที่
ครับ
เรียกว่าเป็น body shape body size ที่เราเล่นเขาเป็นคนคิด
อืม
นะครับแล้วก็ character ของมันก็คือ ใครที่ชอบย่านเสียง warm เยอะๆ
อืม
เล่นแล้วอุ่นๆไม่ค่อยบาดหูนะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยก็จะตอบสนองได้ดี มาร์คเล่น
ใช่
finger แล้วเป็นไงบ้างจากทดสอบไปเป็นไง
ก็จากที่ทดสอบนะครับก็คือมันจะค่อนข้างเบสนี่คือมาเต็มเลย แล้วก็แบบว่าย่านแหลมกับกลางนี่ก็ชัดชัดครบทุกอันนะฮะก็สไตล์ Lowden ก็คือค่อนข้างจะดีเลยตัวนี้ซื้อไปก็คือโอเคคุ้มครับผม
แล้วก็งานของ Lowden นะก็จะเป็นลักษณะแบบมีความเรียบร้อยสุขุมหน่อยจะไม่ตกแต่งเยอะ
อ่า ใช่ฮะก็ตามที่เห็นเลยก็คือจะไม่มี
นะครับเพราะฉะนั้น
abalone เท่าไหร่เลยฮะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านผู้ชมมองกีตาร์ Lowden เนี่ยให้มองถึงการดีไซน์ของเขาเขาจะเน้นความเรียบ
ครับผม ครับผม อืมใช่
ให้ดูได้นานๆดูแล้วมันไม่ค่อยเบื่อนะครับ
ใช่
Lowden ก็จะเป็น character อย่างนี้เลย hard case ด้วยเนี่ยอยู่ข้างๆผมเนี่ย
อ่า โอ้
hard case ก็ค่อนข้างแบบบึกบึนเลยแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็มาพร้อมกันเลยซื้อกีตาร์ก็ได้
ครับผม อ่า
hard case ไปด้วยนะครับก็ฝากไว้
คุ้มเลยครับผม
นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสอบถามแล้วก็ดูวิดีโอรีวิวของร้านปีเตอร์สันนะ
ครับ
ยี่ห้อ Lowden นะแล้วก็รวมทั้งแบรนด์อื่นๆได้ที่ เว็บไซต์ตามด้านล่างนี้เลยโอกาสหน้าพบกันใหม่ในช่วง
ครับผม
108 รีวิวโดยเว็บไซต์ acousticthai.net เว็บไซต์สื่อกลางสำหรับผู้รักกีตาร์โปร่งครับ